สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าใหม่ชาแนลนะคะ ได้เวลาที่ต้องไปเปลี่ยนที่นอนให้คุณยายนะคะ เดี๋ยวจะไปรื้อที่นอนคุณยายแล้วก็เอาผ้าปูที่นอนไปซักทำความสะอาดกันนะคะ จะรื้อที่นอนนะคะ มาให้คุณยายสำริดจะเอามาซัก แกไม่ยอมแกบอกว่าแกต้องทำเองนะคะ ดูนะคะ ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ผู้หญิงวัยนะคะ 80 ปีนะคะ แกจะไม่ยอมให้ลูกหลานนะทำอะไรให้ นอกจากแกทำไม่ได้แกถึงจะใช้นะคะ ตอนนี้ก็แกจะไปรื้อที่นอนนะคะ ฟ้าใหม่จะไปรื้อให้แก แกไม่ยอมนะคะ แกบอกว่าแม่จะรื้อเองนะคะ แกเดินไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ วัย 80 นะคะ แต่ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ตอนนี้แกก็เปิดไฟแล้วนะคะ เปิดไฟในห้องนะคะ จะไปเก็บนะคะ เก็บที่นอนนะคะ รื้อที่นอนให้ฟ้าใหม่เอาไปซักให้นะคะ ฟ้าใหม่บอกว่าแม่ได้เวลาซักที่นอนแล้ว เดี๋ยวหนูจะซักที่นอนให้นะ แกบอกว่าไม่ต้องไปรื้อนะ เดี๋ยวแม่รื้อเองนะคะ เพราะที่นอนแกไม่ให้ใครยุ่งนะคะ อยากนอน แกอยากนอน แกชอบนอนคนเดียว แกไม่อยากให้เราอยากไปนอนด้วย แกไม่ให้นะคะ แกว่าชอบนอนคนเดียวนะคะ ตอนนี้แกก็จะไปทำ <laughs> เก็บนะข้าวของนะคะ ในห้องแกนะคะ แกบอกว่าแม่รื้อเอง ไม่ต้องมารื้อนะ เป็นว่านะคะ เราก็นะคะตามมาดูนะคะว่าผู้สูงวัยนะคะ วัย 80 ปีนะคะ นี่คือห้องนอนของแกนะคะ แกกำลังเตรียมนะคะ เก็บที่นอนของแกนะคะ แกจะรื้อเองนะคะ ทำเองรื้อเองนะคะ อันนี้ห้องนอนของแก แกนอนอยู่คนเดียวนะคะ แกชอบเก็บของนะคะ มีอะไรแกเก็บอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้แกก็จะรื้อเองนะคะ มาดูนะคะว่าผู้หญิงวัย 80 นะคะ หากแกมีโรคอยู่ประมาณ 4 โรคนะคะ แต่แกก็จะนะคะ ออกกำลังกายแกว่งแขนแกว่งขาทุกวันนะคะ แล้วแกก็จะดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะ กินอาหารก็นะ กินนะคะ อาหารที่ดีต่อสุขภาพนะคะ แกกำลังรื้อเพราะว่าบนที่นอนแกมีนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างทั้งยานะคะ ยานะคะ ที่รัดเอวนะคะ แกจะรู้ว่าอุปกรณ์บนที่นอนแกมีอะไรบ้าง มีพระอย่างเงี้ย มีพระอยู่บนหัวนอนด้วยนะคะ แกก็จะกลัวเรามารื้อแล้วจะของแกจะหายนะคะ แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปรื้อเอง เราก็รอซักนะคะ ระหว่างนี้ก็เลยมาถ่าย ทำนะคะ ให้ FC ได้ดูว่านะคะ ผู้สูงอายุที่ ทุกท่านนะคะ เห็นเนี่ยคือเอาวัย 80 นะคะ แต่แกนะคะ สามารถช่วยตัวเองได้นะคะ เดินได้ช่วยตัวเองได้นะคะทำอะไรด้วยตัวเองได้ทุกอย่างนะ นอกจากแกไม่ไหวจริงๆนะคะ แกถึงจะบอกลูกนะคะ ฟ้าใหม่ก็ชอบดุแกบอกว่าแม่เวลาเป็นนะคะนิดๆหน่อยๆรีบบอกนะคะ จะได้ ไปซื้อยาหรือพาไปหาหมอมันจะได้หายเร็วๆ ถ้าเป็นหนักนี้บางทีได้นอนโรงพยาบาลแกไม่ชอบนอนโรงพยาบาลนะคะเลยบอกแกว่าเวลาเป็นอะไรลูกคนไหนก็บอกได้นะคะ เขาจะได้รู้แล้วเขาก็จะได้พาแกนะคะ ไปซื้อยาหรือไปหาหมอนะคะ แต่แกชอบบอกตอนที่แกเป็นมากแล้วนะคะ เป็นจนทนไม่ไหวนะคะ
ปวดกระปุกไอ้คิวนี่
ยายจะปูไปด้วยเนี่ย ปูไปพร้อมเลยเนี่ย แกรื้อเองปูเองนะคะ แกไม่ยอมให้เราทำให้เลยนะคะ แกรื้อไปด้วยปูไปด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าผู้หญิงวัย 80 นะคะรื้อที่นอนเองปูที่นอนเองเขาปูกันยังไงนะคะ ยายเอาผ้านวมลงมาก่อนวะลงมาข้างล่างก่อน นั่นแหละ เอาทุกอย่างลงมาข้างล่างก่อน แล้วค่อยปู เห็นไหมคะ ก็เลยวันนี้พามาดูนะคะ ผู้หญิงวัย 80 นะคะ เปลี่ยนที่นอนเองนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ แกไม่ยอมเราบอกว่าแม่เดี๋ยวหนูจะมารื้อที่นอนไปซักให้ อย่ารื้อนะ เดี๋ยวแม่ไปรื้อเอง แกก็นะคะจัดแจงนะคะ รื้อของแกนะคะ ค่อยๆทำนะคะ แกค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แกรื้อเสร็จแล้วนะคะแต่แกก็จะปูนะคะ <laughs> ขนาดปวดขานะคะ ก็ไม่ยอมนะคะ จะทำเองให้ได้นะคะ <laughs> รื้อเสร็จแล้วก็จะปูนะคะ สุดยอดไหมคะ คุณยายสำลิดนะคะ สุดยอดไหม ไม่ยอมนะคะ จะทำเองนะคะ แกค่อยๆปูนะคะ ทีละมุมทีละมุมนะคะ แกค่อยๆขยับนะคะ วันนี้ก็พามาดูคุณยายสำริดนะคะ เปลี่ยนที่นอนเองนะคะ ผู้หญิง วัยนะคะ 80 นะคะ ช่วยเหลือตัวเองนะคะ เห็นไหมคะแกค่อยๆปูนะคะ คุณยายเอานี้ผ้าคีริ้วเอาไปซักด้วยเนาะ
เอาเว้ย
ผ้าคีริ้วยายไปซักสักครั้งเนาะ
เอาคีริ้ว
จ้ะ <laughs> เอาไปซักนะคะ เห็นไหมคะ แกค่อยๆปูเหนื่อยแกก็หยุดนะคะ เห็นไหมแกไม่ยอมให้เราปูนะคะ เห็นไหมคะ เหนื่อยก็หยุดค่อยๆขยับนะคะ เราจะปูให้ก็ไม่ยอมนะคะ จะเปิดม่านนะคะ เราเมื่อกี้จะเปิดให้ลืมนะคะ ม่านของแกแกก็ เปิดให้นะคะแดดเข้ามานะคะส่องนะคะ จะปูให้ก็ไม่ยอมนะคะ แกค่อยๆนะคะทำตาม กำลังที่แกมีนะคะ แกค่อยๆขยับมาค่อยๆถูไปเรื่อยๆนะคะผ้าห่มจะซักไหมยายผ้าห่มซักไหม
เห็นซักก็ซักครับ
ยายห่มอันไหนล่ะ
ฮะ
ยายห่มอันไหน
หรือ
ยายห่มสีอะไรผ้าห่มยายนะยายห่มสีอะไร
สีขาว
อ๋อสีขาว
เอาผ้านวมเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้คุณยาย ปูให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาผ้า
เดี๋ยวไอ้ยูเจียงเห็น
เดี๋ยวคุณยายบอกว่าเดี๋ยวจะเอาออกไปเองว่าอันไหนที่จะให้ซักนะคะ แกจะไม่ยอมให้เรา มาเอาตรงนั้นอันนี้ไปซักนะคะแกจะเป็นคนที่เลือกแล้วให้เราเอาไปซักนะคะเห็นไหมคะแกค่อยๆขยับนะคะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆค่อยดูซิว่านะคะแกใช้เวลาในการเปลี่ยนที่นอนนะคะ เปลี่ยนผ้าปูของแกนะคะใช้เวลานานนะ เท่าไหร่นะคะ ก็นะคะพาทุกท่านมาดูนะคะว่าผู้หญิงนะคะวัย 80 แม่ของฟ้าใหม่นะคะแกช่วยเหลือตัวเองแบบไหนและทำยังไงนะคะ แกก็ทำไปเรื่อยๆนะคะปูไปเรื่อยๆของแกนะคะเหนื่อยแกก็พักแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะฟ้าใหม่นะคะพามาดูนะคะ ไอแล้วนะคะผู้หญิงนะคะวัย 80 นะคะ ที่แกยังช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเองโดยที่ไม่ให้ลูกนะคะมาวุ่นนะคะนี่แหละค่ะตัวอย่างที่ดีนะคะ ฟ้าใหม่ก็เลยพาทุกท่านมาดูนะคะว่า คนเรานะคะเราต้องรู้จักช่วยเหลือตัวเองก่อนที่เราจะนะคะให้คนอื่นทำให้เรานะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฟ้าใหม่ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย